อืม
วันนี้เราได้พูดคุยกับคุณแสงอรุณแล้วก็คุณสายชนเป็นสองคนที่อยู่ด้านบนแล้วอยู่ในรถปั๊มคอนกรีตเป็นสองคนที่รอดชีวิตแกบอกเลยบอกว่าจริงๆระหว่างทำงานมันเป็นปกติหมดเลยนะเริ่มผิดสังเกตตอนประมาณตีหนึ่งห้าสิบบวกลบนิดหน่อยอยู่ๆคานสะพานมันพังถล่มลงมาโดยไม่มีสัญญาณบอกเหตุไม่มีเสียงลั่นของแม่แบบไม่มีอะไรเลยมันโครมลงมาเลย
อืม
แล้วตอนแรกเนี่ยทางคุณแสงอรุณ อยู่ตรงบริเวณ ข้างๆรถปั๊มเทปูนเพราะดูตอนเขาเทปูนเนี่ยใกล้จะเต็มแล้ว
ค่ะ อา
แล้วมันก็ถล่มลงมาแล้วทุกอย่างชุลมุน
ค่ะ
ส่วนคุณสายชนอยู่ในรถพอดีตอนนั้นพอมันถล่มลงมาปั๊บก็ต้องหมอบทำตัวให้เล็กที่สุดเพื่อให้มันมีพื้นที่ให้หายใจแล้วก็รอความช่วยเหลืออย่างเดียวเลย
แล้วตอนทำงานก็ปกติดีอะพี่
ที่พี่กำลังทำกันนะทำอะไรกันอยู่ตอนนั้น
อ่าเทคานครับเทปูนก็เทเทไล่กันไปเรื่อยๆพี่
เท อ่า
ไล่กันไปจนกว่าจะเต็มแล้วพี่มันมันจะเต็มแล้วประมาณตีหนึ่งห้าสิบมันก็พังเนี่ยพี่
อ่า ตอนนั้นคือเป็นยังไงชุลมุนเลยหรือว่า
ชุลมุนเลยพี่
วิ่งกันยังไง
ก็ วิ่งทันส่วนมากคนที่อยู่ไกลๆก็ออกทันอ่ะ
อ่า
คนที่อยู่ใกล้ๆไม่มีเวลาวิ่งอะพี่
เอองานแบบเหนื่อยกันเกิน
ไม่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 เกี่ยวพี่
หนักหน่วง ทำปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระบบ safety ดีไหมครับ
ก็ทำปกติ ก็ระบบ safety ก็ตามหน้างานเลยพี่ถามว่า safety ดีไหมของเขาก็มี ถ้าเป็นเทปูนก็เป็นรองเท้าบูท
อ่า
เสื้อสะท้อนแสงใส่หมวกก็ปกติเหมือนทุกที่ถามว่ารู้สึกปลอดภัยไหมมันก็รู้สึกปลอดภัยพี่เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆเพราะว่าผมก็ทำงานอยู่นี่ประมาณสิบปีแล้วก็เพิ่งเคยเคยเจอกับตัว
ที่ทำงานมา
มันมีหลายปัจจัยพี่มันตอนนี้ว่าของมันจะอ่าปริมาณของปูนซีเมนต์มันจะเต็มอยู่แล้วครับ อันนี้มันก็เลยก็ว่ารอเก็บปิดหน้าแต่ว่ามันมีเกิดแบบเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอะพี่ มันก็เลยแบบ แบบทรุดตัวเรื่องไงใช่ครับ
ถล่มลงมามันมีสัญญาณอะไรบอกก่อน
ไม่มีครับเพราะว่าเรามองไงขึ้นไปเห็นแล้วเสียงดังแก๊กก็มันก็มาถึงแล้ว
อืม
เหล็กก็แบบมาถึงตัวเราแล้วเราก็นอนหมอบอยู่กับตัวรถปรับสภาพให้ตัวเล็กที่สุดอะ
เออเออ
ให้อยู่กับรถก็ปกติก็เสร็จแล้วก็ออกมา
อ๋อ
ทางบริษัทแจ้งยังไงบ้างพี่เบื้องต้นตอนนี้
ก็ก็ทางผู้จัดการก็เขาคุยกันเองครับผมเพราะว่าเราก็ทำหน้าที่ของส่วนของเราก็เคลียร์ตัวนี้ให้จบแล้วก็เอารถออกแล้วเราก็จะกลับบ้าน
ขณะเดียวกันสองผัวเมียซึ่งรอดมาได้หวุดหวิดแล้วก็ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
วันนี้สองผัวเมียแกพูดเลยนะเก๋คุณผู้ชม
อืม
กำลังทำงานอยู่ข้างๆไอ้รถปั๊มเทคอนกรีตเนี่ย ยืนอยู่ข้างรถเลย
ค่ะ
กำลังเก็บของแล้วก็ดูแล้วว่าเออพอเทปูนเสร็จเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะ กำลังเทปูนเหลือแค่สองคันเท่านั้นเองก็คือรถของเมื่อสักครู่คุณแสงชนสายชนกับคุณแสงอรุณ
อืม
ก็ยืนดูอยู่แล้วก็มีวิศวกรคุมงานตลอดเวลา หลังจากนั้น มันเหล็กเนี่ยเขาเรียกว่าเหล็กอยู่ๆมันถล่มลงมาอย่างแรงแล้วไม่มีสัญญาณอะไรเลยเสี้ยววินาทีนั้นสามีกระชากเสื้อของเมีย คือมันถล่มลงตรงหน้าแล้วสามีกระชากเสื้อเนี่ยออกมาตรงบริเวณที่มันไม่ถล่มคือนิดเดียวไม่อย่างนั้นก็ตามคานปูนตามคอนกรีตร่วงลงมาข้างล่างเหมือนกัน
เก็บของ
มีการเทปูนอยู่ไหมตอนนั้น
เทครับเทใกล้
ที่
เยอะ
จะเสร็จแล้วใกล้เหลือแค่สองคัน
ตอนนั้นลักษณะมองไปแล้วมันดูหนักมันดู <coughs> เทเยอะไหมคะ
ไม่ไม่ครับ คุณแงะมาก็บึ้มเลย
ไม่มี
อืม
ไม่ได้มีเอาแป๊บเอาแป๊บ
อืม
ก่อนหน้านั้นแล้วได้ยินเสียงอะไรก่อนหน้านั้นไหมก่อน
อืม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
อืม
ไม่มีครับ
มีสัญญาณอะไรที่รู้สึกว่ามันน่าจะหนักเกินไปหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ปกติคุณพี่ทำงานตรงนี้มานานยังฮะ
สามปีครับ
เคยเกิดเรื่องขนาดแบบนี้ไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยมีอ่ะ
ค่ะ
นี้นี่ครั้งแรก
เพิ่ง เพิ่งมีครั้งแรกเลยครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครับ
ไม่มีเคยอุบัติเหตุอย่างอื่นมีไหมคะแบบเล็กๆ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีอ่ะไม่มีครับ
น้อยๆก็ไม่มีเลย
ก็มันก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกันเนี่ยวินาทีเดียวแบบมันปุ้งแล้วก็นี่ก็ไปกระชากเสื้อออกมาเลย
โอ้โห
หลายคนบอกโอ้โหมันแบบเทปูนเยอะจนประมาทส่วนตัวเราเท่าที่เราทำงานอยู่ตรงนั้นแล้วเรามองมองว่ายังไงอะคะหรือเป็นปกติเทปูน
ปกติครับเคยเทเคยเทมา
ปกติเพราะว่าเราทำกัน
เคยมาแล้ว
โอ้โห
กลางคืนอยู่ทุกคืนอะไรเงี้ย มันปกติของเรา
เคยเทมาแล้ว
อืมคือแสดงว่าต่างคนต่างก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดอย่างนี้ขึ้น
โอ้โหแล้วลองคิดดูนะ
อื ม
ลองคิดดูนะฮะว่าถ้าเรากำลังทำงานอยู่เนี่ย
ค่ะ
แล้ว สามีกระชากเสื้อเมียออกมาแบบนี้แล้วข้างหน้ามันถล่มลงมาเลยอ่ะโอ้โหคือคนเป็นเมียพูดเลยนะเก๋บอกว่าตอนเนี้ยผ่านมาเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
อาๆ ค่ะ อืม อืม
กินข้าวไม่ลง
ตกใจไง
แล้วคิดดูเขาทำงานอ่ะค่าแรงวันละสามร้อยเจ็ดสิบสองบาท
อืม ช็อกอะ เพราะว่าเอาจริง ๆ ก็มีเพื่อนคนงานที่ทั้งเจ็บ แล้วก็เสียชีวิตอยู่ด้วย
อืม